ส่วน ของ สภาพการตลาดครับ สถานการณ์ด้านการตลาด ทั้งหมดก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นไปตามตัวเลขตามการคาดการณ์ของเรา ทราบว่าขณะนี้ราคาทุเรียนก็ผ่าน70ไปจะติด80หรือบางครั้งอาจจะติดไปแล้วล่าสุดที่ผมได้ข้อมูลคือ78บาท และถ้าถึง80ยังไงก็ต้องขอรบกวนพี่น้องแจ้งกันมาด้วยนะครับก็ต้องแสดงความดีใจโดยเฉพาะพี่น้องชาวเขื่อนคีรีธาร เพราะว่าท่านก็ตั้งใจท่านรู้อยู่แล้วว่า หมอทุเรียนบอกว่าต้นเดือนจะขึ้นเฮ้ยมันก็ขึ้นจริงๆแล้วตอนนี้อยากจะได้อีกก็ฝากไว้เป็นประเด็นสำคัญเท่านั้นเองว่าอย่าไปฝืนนะครับ ตามตลาดได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเพราะว่าถ้าหากว่าเราถ่วงลูกไว้นานเกินไปมันจะกลายเป็นสภาพต้นโทรมอันนี้คือเรื่องสำคัญเวลาเราจะฟื้นตัวจะฟื้นลำบากอีกส่วนหนึ่งถ้าต้นสมบูรณ์ดีเราก็เอาไว้ได้ ส่วนที่สองครับในส่วนของเงาะ ล่าสุดนะครับ ไปถึง28บาทแล้วก็คิดว่าน่าจะถึง30บาท ผมมีโอกาสพบกับพี่น้องชาวสวนก็ดีใจครับเพราะว่าท่านก็ทวงมาพอสมควรแล้วก็ได้ขายที่28บาท ก็จะต้องถึง30บาทอย่างแน่นอน ไม่ผิดดังที่เราคาดการไว้ทั้งหมด ซึ่งตรงนี้ ก็คงต้องแสดงความดีใจอีกครั้งหนึ่งนะ ทีนี้มาดูในเรื่องของมังคุดมังคุดก็ขึ้นครับจาก60ไปเป็น70บาทเพราะว่าไม่มีของขาดรุ่น มังคุดรุ่นใหญ่จะออกเมื่อไหร่ก็คาดว่านะครับคาดว่าในราวต้นเดือนกรกฎาคม อันนี้คือชุดใหญ่ แต่ก่อนนี้มีไหมมีครับใครมีก็ยังได้เม็ดเงินอยู่นะโดยเฉพาะ พี่น้องหลายท่านที่สนใจบอกอาจารย์วันก่อนฟังรายการ ของอาจารย์บอกว่า มังคุดแปลงเจียไตที่ทำงานวิจัยเนี่ย เก็บมาตั้งกี่เดือนเนี่ยเก็บตลอดเลยเหรอครับ คือเรื่องของปริมาณเนี่ยเรา จะให้เห็นแค่ภาพว่าเราเริ่มเก็บตั้งแต่ปลายเดือนมีนาจนถึงณขณะนี้ก็ยังเก็บอยู่ แล้วก็จะเก็บไปถึงเมื่อสิ้นมิถุนาไปจนถึงกลางกรกฎาคม นี่คือผลผลิตทั้งหมดที่5รุ่นเพราะฉะนั้นท่านที่สนใจคอยฟังประกาศครับ ผมได้รับการประสานจากบริษัทเจียไตแล้วว่า ต้องการที่จะนำเอาความรู้เชิงลึกของมังคุดเนี่ยถ่ายทอดให้กับพี่น้องเกษตรกรเราจะมีการจัดประชุมเฉพาะกิจ อีกครั้งหนึ่งกับเรื่องของทุเรียนและก็เรื่องของมังคุดเป็นความรู้ในเชิงลึกในเชิงปฏิบัติก็ติดตามกันต่อไปก็แล้วกันนะครับท่านก็จะได้ทราบวันเวลาและสถานที่ ทีนี้มาดูประเด็นในส่วนของวันนี้นะครับวันนี้เป็นวันศุกร์เนื้อหาสาระเป็นเรื่องของลำไย ผมคงต้องขออนุญาตนะครับ เนื่องจาก พยายามที่จะดำเนินรายการให้จบให้ได้ ก็คงต้องขอเอาความรู้เรื่องของ ลำไยเนี่ยนะครับกับกรณีที่ความไม่ประสบความสำเร็จมานำเสนอ เพื่อให้เป็นสาระความรู้คือความไม่สำเร็จเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญ มันก็จะทำให้เรานั้นมีความรู้สึกอ่อนล้าอ่อนแรงท้อแท้ท้อถอย แต่ต้องไม่ลืมนะครับ เราท้อได้แต่เราถอยไม่ได้ บางครั้งการที่เราจะคิดจะเปลี่ยนพืช พออะไรไม่สำเร็จก็คิดเปลี่ยนอะไรไม่สำเร็จก็คิดเปลี่ยน นั่นหมายความว่าเรายิ่งไม่ประสบความสำเร็จ หลายท่านบอกเอ้าก็ไหนอาจารย์บอกว่าเราต้องยอมรับความคิด คือถูกต้องครับในการเปลี่ยนพืชเนี่ยต้องเปลี่ยนอย่างมีเทคนิคเปลี่ยนอย่างมีความรู้เปลี่ยนอย่างเข้าใจ ไม่ใช่นึกจะเปลี่ยนก็เปลี่ยน เพราะรายได้เราจะขาดหายไปทันที ก่อนอื่นเนี่ยถ้าท่านคิดจะเปลี่ยนพืช โดยเฉพาะลำไย ท่านก็ต้องมองว่าลำไยที่มีอยู่เนี่ยที่เราไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยเพราะอะไร เพราะอะไรที่เป็นตัวสาเหตุที่ทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จก่อน นั่นแหละครับคือสิ่งที่ท่านจะต้องหาให้ได้ ถ้าท่านหาไม่ได้จริงๆผมยังพอที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการหาให้กับท่านได้ ก็เป็นส่วนหนึ่ง เหตุที่สองครับ ทำไมเราถึงไม่ประสบความสำเร็จในตัวอื่นๆเพราะอะไร ถ้าเราหาไม่เจอ เราก็จะไม่มีคำตอบ เราต้องไปดูว่า เมื่อเรา ค้นเจอแล้ว เหตุผลเหล่านั้นเราแก้ไขได้ไหมถ้าเราแก้ไขไม่ได้ เราถึงค่อยจะเปลี่ยนพืชแต่ถ้าเรายังแก้ไขได้ เราก็ควรจะเก็บลำไยไว้แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราไปเจอเหตุผลว่าสภาพแวดล้อมสภาพหลายๆอย่างมันไม่เหมาะสม เราก็จะต้องดูพืชใหม่ ทีนี้ในการดูพืชใหม่เนี่ยมันก็สามารถที่จะ ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆปรับ อย่างกรณีของทุเรียนผมยกตัวอย่างแล้ว ว่า ถ้าเป็นต้นใหญ่ เราก็เอาดินไปกองปลูกต้นเล็ก สุดท้ายต้นใหญ่ก็จะงอกงามกลับมาอีกเพราะดินที่เราเอาไปกองไปปลูกต้นเล็กที่จะทดแทนในอนาคต กับคดีของต้นใหญ่ ลำไยถ้าเป็นต้นใหญ่เราก็ทำสาว ถ้าเป็นต้นชิดต้นแน่นเราก็ตัดต้นเว้นต้นนะครับหรือถ้าเป็นต้นที่ไม่ประสบความสำเร็จเราลองเปลี่ยนแนวคิดในการทำจากการบังคับใบหนึ่งใบสองเนี่ยเราลองเปลี่ยนซิพักไปสักหน่อยนึง พักไปแถวทำแถวเว้นแถวไอ้ต้นที่พักเราก็พักไปเลยทั้งปีทำใบให้ได้5ใบ แล้วเราค่อยมาไล่ระบบใหม่ ไอ้ส่วนที่ทำก็ทำไปส่วนที่พักก็พักพักแล้วก็ขอให้ได้ใบได้5ใบ แล้วเราค่อยมาดำเนินการทำสารใหม่ ตามสเต็ปขั้นตอนใหม่ ตามสาเหตุผมยกตัวอย่างเช่นเราทำลำไยหน้าแล้ง ไม่เคยประสบความสำเร็จเพราะดอกบานเจอฝนเราก็ลองเปลี่ยนครับมาเป็นการทำลำไยที่ปลายฝนซะ มันก็มีวิธีการอีกหลายอย่างเช่นเดียวกันก็ต้องฝากไว้ว่า กรณีของลำไยนั้น การเปลี่ยนพืชก็เปลี่ยนได้ครับแต่ค่อยๆค่อยๆดูค่อยๆพิจารณา เพราะฉะนั้นผมก็ต้องฝากเรื่องนี้ไว้แต่ ถ้าหากว่าท่านไปค้นหาสาเหตุเจอ เราก็พยายามที่จะพัฒนาลำไยให้เป็นพืชเศรษฐกิจต่อไป เพราะว่าลำไยเป็นพืชส่งออก นะครับการบริหารจัดการก็ไม่ได้ยุ่งยากนัก เราสามารถเป็นพืชที่สั่งให้ออกดอกได้ เพียงแต่ว่าความผิดพลาดนั้นมันก็อาจจะเกิดจากกรณีของธรรมชาติฟ้าฝน นะฮะความเสียหายต่างๆผมพอนำเสนอมาถึงตรงจุดนี้อยากจะประชาสัมพันธ์มาอย่างพี่น้องเกษตรกรในเขต ที่ มะขามนะครับเราก็คิดจะกูดคือผมมีโครงการ ที่จะทำงานวิจัยและก็พัฒนาเงาะให้เป็นพืชเศรษฐกิจที่สามารถจะสั่งการได้วางแผนได้บริหารพัฒนาได้เพื่อสร้างคู่มือ ให้ครบ เพราะขณะนี้เนี่ย ในงานศึกษาวิจัยเราครบแล้วครับกับในส่วนของทุเรียนในส่วนของมังคุดที่ทำงานวิจัยจนครบแล้วก็จะทำการพิสูจน์ต่ออีก1 ปีที่แปลงขุนติงขุนต้อย เป็นงานวิจัยเพื่อย้ำ ปีสุดท้ายเนี่ยเราจะย้ำในเรื่องของการลดต้นทุนแต่เพิ่มผลผลิต เพราะฉะนั้นผมจึงฝากว่าท่านที่มีเงาะรุ่นสาวรุ่นกลางและท่านเป็นผู้ที่สนใจอยากจะลองทำพัฒนาเงาะให้เป็นไม้ผลเศรษฐกิจเพื่อที่จะสร้างประโยชน์ให้กับสังคมเราชาวสวน ก็คือการสร้างตำราเพราะนั้นงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยบริษัทเจียไตได้อนุมัติโครงการให้เราดำเนินการโดยบริษัทเจียไตจะสนับสนุนปัจจัยการผลิตทั้งหมด ผมเองจะเป็นผู้วางแผนพี่น้องเกษตรกรเป็นผู้ปฏิบัติ ท่านใดสนใจนะครับในงานธนาทรัพย์มะขามธนาทรัพย์กระทิง ท่านมาหาผมมาพบปะมาพูดคุยมาดูกันในรายละเอียดได้ ผมเรียนว่า งานวิจัยของผมต้องการสร้างตำราขึ้นมาให้เป็นตำราที่สมบูรณ์ที่สุด ประโยชน์ที่ท่านได้รับคือผลผลิตทั้งหมดเป็นเรื่องของท่านเลยท่านจะทำอย่างไรจะขายอย่างไรเป็นส่วนของท่านและประโยชน์ที่ท่านได้ก็คือความรู้พิสูจน์แผนงานและก็ปัจจัยส่วนหนึ่งที่บริษัทเจียไตและชัยพฤกษ์นะครับเป็นผู้สนับสนุนอำนวยความสะดวกทั้งหมด ฝากไว้นะครับไม่ต้องเป็นแปลงใหญ่ หรือถ้าเป็นแปลงใหญ่เราก็แบ่งส่วนออกมา ซึ่งนั่นหมายความว่า หลังจากเสร็จสิ้นงานวิจัยแล้ว เราจะมีคู่มือเงาะออกมาอีกหนึ่งฉบับเป็นฉบับที่สมบูรณ์แบบ เหมือนกับในอนาคตเราจะมีคู่มือของมังคุดที่สามารถจะนำไปใช้ได้ทั่วประเทศไทย เพราะการศึกษาวิจัยของเราไม่ได้ทำเพื่อหวังที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทแต่หวังที่จะศึกษาเรียนรู้ เข้าไปอย่างลึกซึ้งถึงลักษณะพฤติกรรมนิสัยความเป็นอยู่ความ สัมพันธ์กันในระหว่างพืชระหว่างสภาพพื้นที่ดินฟ้าอากาศกับปัจจัยการผลิต จริงๆแล้วเรื่องนี้สำคัญนะครับ ผมเองอยากจะให้ท่านเข้าใจนิดนึงว่าการทำงานวิจัยเนี่ย ไม่ใช่ได้ประโยชน์ที่ท่านนะครับ ท่านก็เป็นส่วนหนึ่งแต่จะได้ประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ของเรา นี่คือสิ่งที่อยากจะอธิบาย สนใจมาพบกันสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับในงานไม่ว่าจะเป็นที่ธนาทรัพย์มะขามหรือธนาทรัพย์กระทิงเพราะว่าเป็นพื้นที่แหล่งผลิตเงาะ ที่สำคัญของจันทบุรีเรา ประเด็นของลำไยนะครับขณะนี้เนี่ยเนื่องจากชุดของลำไยที่กำลังอยู่ในช่วงฝนตกชุก แล้วก็เกิดสภาวะ การเปลี่ยนเพศคือมันมีหลักวิชาการอยู่เรื่องหนึ่ง ที่อยากจะทำความเข้าใจก็คือว่า ลำไยเนี่ย การเปลี่ยนเพศเขามีระดับของฮอร์โมนที่อยู่ภายในต้น ถ้าฮอร์โมนเขามีการเปลี่ยนแปลงจากสภาพความร้อนหนาวความชื้นปริมาณน้ำฝนไนโตรเจนเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนเพศหรือเบี่ยงเบนในเรื่องของการเปลี่ยนเพศได้ โดยปกติเนี่ยท่านจะเห็นนะครับว่าลำไยเนี่ยเขาจะมีดอกตัวผู้ดอกสมบูรณ์เพศดอกตัวเมีย ทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าอะไรที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ก็คือฮอร์โมนในต้น อะไรที่ทำให้ฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงก็คือสภาพดินฟ้าอากาศอุณหภูมิความร้อนหนาวสิ่งแวดล้อม ทีนี้ตัวที่จะทำให้เขาเปลี่ยนแปลงช้าที่สุดก็คือความสมบูรณ์ ความสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นถึงณเวลานี้เนี่ยฝนตกชุกฝนตกหนักปรากฏว่าเปลี่ยนเพศ แล้วบานไปครึ่งช่อ ถามว่าแล้วเราจะทำอย่างไร เรื่องนี้เรามีประสบการณ์ แล้วก็มีประสบการณ์ค่อนข้างมาก ผมเรียนว่าท่านอย่าไปท้อถอยอย่าไปท้อแท้ไม่ใช่ว่าพอมันบานไปครึ่งช่อแล้วมันเกิดอาการฉ่ำน้ำเป็นตัวผู้บอกโอ้ยเจ๊งเจ๊งแน่หมดแน่ปล่อยมัน นั่นคือความคิดที่อาจจะไม่ถูกต้องครับเพราะสิ่งที่เราเคยศึกษาทำมาเนี่ยร่วมกับพี่น้องเกษตรกรเราพบว่า ถึงณจุดตรงนั้นถ้าเขาบานครึ่งช่อยังเหลืออีกครึ่งช่อ และอีกครึ่งช่อนี้จะติดง่ายกว่าไอ้ที่เป็นตัวผู้ก็จะกลายเป็นสมบูรณ์เพศทันทีเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ท่านรีบดำเนินการพ่นเบาๆนะครับก็คือสารกำจัดเชื้อราก่อนเบลคุดเป็นตัวหลัก คาเบนดาซิมนะเบลคุด101คาเบนดาซิม101อันนี้คือตัวที่1ตัวที่2ครับ โบลอนนะครับโบลอน100ซีซี ตัวที่3อาโทนิกนะครับ50ซีซี อาโทนิก เป็นส่วนหนึ่งที่จะไปช่วยกระตุ้นการพัฒนาแล้วก็เป็นตัวที่จะทำให้ ลำไยนั้นมีกลิ่นหอมเรียกแมลงมาช่วยผสมเกสร ก็คือมีแค่เพียงนี้เท่านั้น เบลคุด100คาเบนดาซิม100อะโทนิก50นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวโบลอนที่สำคัญที่เราไม่ควรขาดเลยก็คือ amino acid ตัวที่5ก็มีแค่เพียงเท่านี้คือ5ตัว เพื่อที่จะนำไปฉีดให้เป็นละอองฝอยไปที่ดอกแล้วยืนยันว่า ลำไยของท่านยังสามารถที่จะเหลืออีกครึ่งช่อคือบางครั้งนี่มันอาจจะ 50% 40% หรือ 30% ยังมีโอกาสที่ติดผลได้แน่นอน เพราะฉะนั้นไม่สูญเปล่าครับเราฉีดสักครั้งหนึ่งก็ใช้เวลาตรงนี้ประมาณ5วัน7วัน แล้วยิ่งสภาวะที่จากนี้ไปเกิดฝนทิ้งช่วงจริง ผลก็จะได้เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้ในกรณีนี้นะครับว่าท่านที่กำลังดอกบานแล้วเจอปัญหาเป็นตัวผู้หรืออาการฉ่ำน้ำก็ขอให้สู้ต่อไป อันนี้คือประเด็นที่เป็นความเสียหายขณะนี้ส่วนท่านที่กำลังเตรียมงานที่จะทำชุดต่อไปนะครับ ชุดต่อไปนั้นก็คือการทำสารใน เดือนสิงหาคม โดยปกติเนี่ย สมัยก่อน ถ้าเราจะพูดถึงการทำสารชุดต่อไป ของพี่น้องชาวลำไยเขตพื้นที่โป่งน้ำร้อนสอยดาวเขาก็จะบอกว่าทำสารวันแม่ แต่ว่าจากกรณีวันคือวันที่10 11 12นี่แหละครับ2เดือนสิงหาคม ทีนี้มันมีประเด็นอยู่ครับว่าพอช่วงจังหวะตรงนั้นเนี่ย ถ้าเรามาทำพื้นที่ด้านล่างด้านล่างก็คือเขตตั้งแต่มะขามมาจนถึงเมืองไปจนถึงท่าใหม่คิชกูฏอะไรก็ตามครับ ปรากฏว่าช่วงนั้นเนี่ยพอไปถึงช่วงดอกบานก็จะเจอฝนทันทีกลายเป็นความเสียหาย เพราะฉะนั้นท่านที่อยู่ด้านล่าง นะครับ คือในเขตอำเภอพื้นที่ด้านล่างต่ำๆเนี่ย เราน่าจะเลื่อนออกไปก่อน ไปเป็นสักวันที่20กว่าๆของเดือนสิงหาคม น่าจะปลอดภัยกว่า อันนี้เป็นวิธีแก้ง่ายๆที่เราจะปลอดภัยต่อในเรื่องของความเสียหายจากการเปลี่ยนเพศของดอก ถามว่าทำไม เราทราบครับว่าถ้าเราทำตรงวันที่ ต้นเดือนสิงหาช่วงบานเจอฝนแต่ถ้าหากว่าเราทำเลื่อนออกไป ก็จะทำให้เราเนี่ยบานแล้วอาจจะเจอฝนน้อย ล่าสุด เรายังมีอีกเทคนิคหนึ่งทำมันที่ปลายสิงหาเลยหรือต้นกันยา ถ้าเราทำที่ปลายสิงหาหรือต้นกันยา เราก็จะต้องมีขั้นตอนอยู่อีก2ขั้นตอนคือท่านปลอดภัยต่อสภาวะฝนตกอย่างแน่นอน แต่ท่านจะต้องตัดแต่งผลให้เหลือไม่มากเกินไป เพื่อให้การเก็บเกี่ยวเร็วขึ้นเพราะมันจะต้องผ่านหนาว นะครับถ้าเราเก็บเกี่ยวเร็วก็คือ6เดือนครึ่ง มันก็จะไปตกอยู่ที่ ต้นเดือนเมษายน ซึ่งเราเก็บเกี่ยวให้เสร็จก่อนที่แรงงานจะกลับบ้านไปต่างประเทศ ถ้าเราทำการแบบนี้ได้ก็คือตัดแต่งผลให้น้อยเก็บเกี่ยวให้เร็ว เราก็จะสอบผ่าน เท่ากับว่าเราจะประสบความสำเร็จ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่เราจะต้องนำมาใช้ ล่าสุดผมมีราคาแจ้งนะครับว่าท่านที่จะทำสารชุดนี้ท่านจะได้รับราคาชนิดที่ไม่ต่ำกว่า40บาทต่อกิโลกรัม คือยืนยันได้ว่ามีหลักประกันอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า40บาทต่อกิโลกรัมแน่นอนเพราะนั้นก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับสำหรับท่านที่มีน้ำ มีต้นมีความสมบูรณ์มีความพร้อมก็เข้าสู่ขบวนการตรงนี้ส่วนของวันนี้เวลาของเราหมดนะครับคงจะต้องติดตามและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ต้องขอขอบคุณพี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ฟังทุกท่านครับที่ติดตามรายการด้วยดีตลอดมาและก็ช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของบริษัทที่ให้การสนับสนุนรายการตรงนี้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกสาขาพบกันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ
ปัญหา จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี จากคืนวัน